ซีลคอหน้ารั่วครับไหลเจาะๆเลยโอ้ย
เสียทุกรายการเลย
เสียทุกรายการจริงแหละรถ
10 กว่าปี
ของรถก็เสียเงินก็เสีย ของรถยิ่งไม่ค่อยมีเงินอยู่
ก็ทำเอาจาก
โยกซ้ายโยกขวาไม่ถอดไอ้นั้นออกเลยไอ้สายรัดอ่ะ ไม่ถอดออกไปข้างนอกเลย แล้วก็เอาครีมแดงหมุน ดันออกไปข้างนอกเลยหรือมาข้างในก็ได้ ดันเอาครีมไปเอาครีมแดงหมุน รู้ว่ามือไม่มีแรงอยู่โหไหลเลยโอ้ยน้ำไม่ได้ใส่น้ำยามาน้ำบอก
ก็ตอนไหนนั้นมันรั่วไง
โอ้นั้นไม่ได้ใส่ดีกว่า เอายกไปเดี๋ยวยกนี้ให้ยกกันนู่นไปกันนู่นยกท่อน้ำ โยกซ้ายโยกขวาดึงขึ้นเลยออกไปข้างนอกหน่อย
เหมือนมันติดบังลมแล้ว
ดันไป หาเครื่องหน่อยไม่ติด ยกขึ้นไป ยกขึ้นไปซ้ายขวาไม่ติดหรอกมันออกแบบได้อยู่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้ต้องเอาไอ้พลาสติกตัวล่างออกก่อนนู่นติด ไม่ต้องเอาไอ้พลาสติกตัวล่างออกครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะออกได้นะมันมีตีล็อกอยู่ เนี่ยพลาสติกตัวล่างนี่นะนี่นะเอาออกครึ่งหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละ
ไอ้กลมๆไอ้โค้งๆนั่นงัดออกไป ออกครึ่งหนึ่งจะเอาออกได้อยู่
ลืมแล้ว
ออกได้ไหมหลุดยัง
ไม่หลุดไม่หลุดแล้ว
หลุดง่ายอยู่
ลืมนะ ลืมนะว่าเก็บไง
เฟิบ กับข้าวครับกับข้าววันนี้ขายกับข้าวมาแน่วันนี้เมื่อวานไม่มาไม่ได้ขายครับ โอ้รถใหญ่10 ล้อครับ
นี่มันแกะแบบไหนวะ
มันเป็นเงี้ยนะแน่เป็นเข้าเงี้ยแล้วบีบแล้วดันเข้าข้างใน มันมีตัวบีบอยู่ หลักโค้งๆครับ
เนี่ยหมายถึงเนี่ย
หลักโค้งๆบีบได้อยู่ ลองบีบดู
นี่อ่ะ ทำไมไม่ใช่อ่ะ เนี่ย
ถอดยากหน่อยอ่ะ ติดอยู่
จะขอไฟฉายหน่อยที่มองไม่เห็น
สายอยู่ไหนไม่รู้หรอก มันจะมีตัวโค้งๆตรงนี้บีบครับมันจะแข็งหน่อยต้อง มือต้องแข็งอ่ะ นี่ข้างในเนี่ย เดี๋ยว ออกแล้วตัวหนึ่งออกแล้วข้างนี่ข้างหนึ่งออกแล้วครับเดี๋ยวข้างนี้ ช่างมือไม่แข็ง มือมันต้องแข็งๆครับ มีตัวกลมอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน นะ นี่ตัวพลาสติกเนี่ย หมดแล้วเนี่ย โอ้แข็งมาฝั่งนี้ไม่ออก หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดไปข้างล่างแล้วพอดึงออกมา ไปหาไฟฉายเราเจออีก เจ้าของยังหาไม่เจอเลยหาเจอได้โอ้โหไม่ธรรมดาวะ ไหนเอาไฟฉายมาส่องดูก่อนดิไหนโชว์ไฟฉายก่อนไหนเชือกมัน ไหนแขวนดึงเชือกดิ โอ้โหไม่ห้อยห้อยห้อยต่างๆไม่ดึงเนี่ยดึงเนี่ยไม่ดึง มีเชือกด้วยกลัวหายพอวางบนแบตไป ไม่ต้องแขวนทำไมนู่นวางนู่น
แขวนไว้นี่แหละ
โอ้ยหายไปตัวหนึ่งในห่วงยังไง
จะได้หาง่าย
ยกไว้ ซ้ายขวาซ้ายขวายกขึ้น อย่างนั้นแหละซ้ายขวาซ้ายขวายกไว้โยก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  นี่โดนท่อเอดึงตรงนี้หน่อย เดี๋ยวนะ ติดท่อเดี๋ยวจะติดท่อน้ำ อ่ะดึงขึ้นดิดึงทางนู้นขึ้นก่อน
เดี๋ยว แล้วก็ปลั๊กท่อน้ำมาทางนี้
จริงเอา ฮะ
ท่อน้ำมาทางนี้
ตอนนั้นไปนู่นวะ ได้เอาดึงขึ้นไป
กลับไปแล้วไปติดอะไรอยู่ล่ะ
เดี๋ยวจับให้เอาดึงไป ดึงขึ้นดิ ตรงลงอย่าเอียงดึงอันนู้นลงหน่อยอันนี้ยกอันนี้ขึ้นหน่อยข้างนี้ ไม่ได้เดี๋ยวติดท่อน้ำลงก่อนลงก่อนลงขึ้นก่อน ยกไป เอาข้างนี้ขึ้นก่อนเอาไม่เอาข้างนี้ขึ้นก่อนเอาข้างนู้นลง ฟื้นหน่อยฟื้นหน่อยฟื้นไปฟื้นนิดนึง ยกซ้ายยกขวาฟื้นหน่อยนั่นแหละออกแล้ว ยกไปเอาไม่ติดไม่ติดขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ติด
ติดท่อ
ยกขึ้นอีกยกสูงๆแม่นแล้ว โอ้ติดไอ้นั่นเนอะติดไอ้นั่นไม่ออกหมดนี่นี่ เดี๋ยว
นั่นแหละ
มันออกไม่หมดมันเลยออกไม่ออกต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะ เนี่ยมีแง่แค่เนี้ย ถอดแล้วไม่เคยใส่คืนตัวนี้รำคาญทิ้งแม่งอย่างเดียว ทิ้งกำแพงไว้ปะ ว่าน้ำรั่วเปล่าเนี่ยรั่วไหมไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่วไอ้น้ำยามันหก
โอ้ไม่กลับอีกข้างหนึ่งดิ กลับมาน้ำอีกข้างหนึ่งพิงไปทางนู้นเนอะ วางมันล้มมานะ ซีนคอหน้ารั่วครับ ถอดสายพาน power ก่อนนะแล้วก็ถอดอันนี้ออกมาว่านี่แตกอีก โอ้ยกูไม่อยากพูดเลยแสบ ของเก่าไม่รู้มีหรือเปล่าลองหาดูนู่นของเก่าแขวนไว้มีหรือเปล่าไม่มีหรอก โอ้ยเดี๋ยวไปเอาของในอูใส่ก่อนก็ได้ใบพัดอ่ะมีอยู่ เพราะไม่ได้ใช้งานรถในอูเฮ้ยที่บ้านก็มีนี่ตัวนึงอ่ะ
อันนั้นกระแต
ฮะ
ไอของบิ๊กเอ็มนะ
ตัวเท่ากันไหม
อันนั้นกระแต
แตกบ่ ในอูมีอยู่เดี๋ยวไปถอดเอาในอูก่อน
เดี๋ยว
เอาถอดนี่ก่อนถอดใบพัดก่อนเบอร์10ลูกบล็อก ใบพัดแตกอีกครับโอ้เสียทุกรายการลูกบล็อกเบอร์10อ่ะคิวแรกเลยนะ ไม่ก็ลากมาให้สุดซอยเลยมันจะได้ไม่ต้องขึ้นไปเนี่ยลากมาให้สุด ลากมาอีก
กำบอกอยู่ในนี่ประมาณ
นี่ก็แค่นี้เนี่ยนี่เนี่ย ไอ้เครื่องมือส่วนตัวไม่ได้เอามาบ่ ยกมาได้ทั้งลังเลยโอ้ เป็นเรื่องเราเดินเอาหาทำไมวะ เนี่ยตัวนี้ถอดยากอะคลิปสองอันเนี่ยอยู่ข้างล่างนะ จะอยู่อย่างงี้ครับนี่เข้าอย่างเงี้ย เข้าตรงนี้นี่ เข้าอย่างงี้ครับ ถ้าไม่ถอดออกมันจะติดไอ้นี่อยู่อย่างงี้นะคลิป อยู่นี่เข้าอย่างเงี้ย นี่ครับแค่นี้โอ้มันติดไอ้นี่ตัวหนึ่งมีแง่งตัวนี้อันหนึ่งแล้วนี่อันหนึ่ง มีแง่งนี่อันหนึ่งนี่หนึ่งส่วนมากไม่ค่อยเหลือหรอกทิ้งหมด เครื่องมือก็มี บล็อกเบอร์10ถอดใบพัดก่อนครับ เมื่อวานมารั่วอะไรมารั่วเมื่อวานเนาะธรรมดาไม่น่ารั่ว
มันเหมือนจะรั่วเมื่อวานน่ะแต่เข้าใจว่านั่นไงเข้าใจว่าตัวเก่ามันค้างไง
ไม่ น่าจะซึมมานานแล้ว ไม่นี่ดีนะเจ้า
มันมาแย่งรั่วอะไรพร้อมกันที
ของทำเองนะแต่เป็นรถลูกค้านี่มีปัญหาแล้ว
มีปัญหานี่
ขับมาดีๆไม่เป็นไรมาถึงอู่รั่วโหรถลูกค้าได้ยาวเลยนะ
ก็เหมือนกับผมแค่เปลี่ยนท่อยางอะทำไมประเก็นรั่ว
นั่นแหละ
ประเก็นฝาครอบรั่วทำไมซีลคอรั่ว
ใส่รั่วเพราะไอ้ใช้น้ำยาล้างเครื่องเปล่ามันแรง เฮ้ นู่นอย่าลืมมันนั้นเดี๋ยวหายนู่นน่ะไอ้จุกไอ้รองหม้อน้ำเห็นไหมข้างล่างเอามือชี้อย่ามันหายนะ
อันนั้นติดไปนู่นตัวหนึ่ง
ไว้งั้นแหละช่างมัน ตอนใส่ต้องใส่ครบนะเอามือชี้ก่อนนี่ตัวเมื่อกี้น่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาไฟก่อน ไฟมองไม่เห็น ไหนชี้ก่อนนี่นู่นน่ะ เดี๋ยว ไอ้กล้องมันจับภาพก่อนนั่นแหละ ทางนี้ไม่มีนะ
ทีนี้ติดไปนู่น
นี่อยู่ใต้หม้อน้ำต้องใส่ด้วยนะยางรองนะรองหม้อน้ำไม่งั้นอันจะหม้อน้ำรั่วได้ ไอ้โฟมนี่มาจากโรงงานอ่ะสมัยเขาไทยหม้อน้ำก็เลยมีโฟมจริงต้องเอาทิ้งได้โฟมเนี่ย ตอนประกอบรถอ่ะเขามีโฟมรองอยู่ อย่างนี้ก็แตกเห็นไหมโอ้แตกอีก ไม่ไหวเลยหมดเลยอย่างเงี้ยตาย เสียทุกรายการครับ แต่รู้ว่าเจ้าของรถไม่ค่อยมีเงินเลยไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีเลยแหละ <laughs> ยังเสียอีกรถ
โหนี่ถ้าเป็นรถลูกค้านะ
ลูกค้ามีเรื่องแล้ว
ตายเลยเปลี่ยนแม่งแค่ท่อลม
ต่อลม
ทำไมประเก็นฝาครอบรั่วทำไมไอ้นั่นรั่ว โหทะเลาะกันตายหาเลยอ่ะ
<laughs> ยาว ต่อกันอีกยาวครับ ก็7395วีโก้ครับโอ้เข้าอู่นู่นเฉยเลยไม่มาเราอ่ะ ไหนดูแต่วันนี้แตกครับนี่ไงก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วนี่ โอ้โห ไปพัดแตกครับ เอ้ยทำไมมองไม่เห็นวะตอนแรก
นี่มันแตกตั้งนานแล้ว
นี่นะ เอากาวทาอยู่ไหมเนี่ยกาวช้างอุดอยู่ไหม
ไหน
นี่นะ
อ๋อต้องกาวไอ้นั่นกาวอีพ็อกซี่กาวผสม
กาวผสมนะ ซื้อกาวสัก200 บาทเนาะ
ครับ
แตกครับใบพัดแตกอีกแล้ว คลายนี่ก่อนสายพาน power นะนะเอาแหวนข้าง14แหวนข้างไอ้นั่นนะ14นี่
เดี๋ยว
หน้าข้างๆมีอยู่ ตัวนี้คลายน็อตที่ออกนะน็อตไอ้คอมเอคลายตัวนี้ออกแล้วก็มีน็อตเบอร์10ต้องเสียบจากนี้ไปเสียบจากข้างบนเข้าไป มันง่ายๆรุ่นนี้ไม่ยากหรอก โอ้ เสียทุกรายการ สุดยอดเลยวะ
อย่าบอกคอหลังรั่วตามนะ
ปั๊มน้ำรั่วอีก
เอ๊ะอย่าพูดดิอย่าถอด
เป็นลางนะ เฮ้ยปั๊มน้ำต้องถอดไหมไม่ต้องถอดเนาะ สองจุดเดียว
อย่า
ถอดสายพานไปพอละ
อย่าพูดเป็นลางนี่ คนเรา นิสัยไม่ดีเลย
เมื่อวานเจอไอ้สูตรถอดไอ้ถอดเนี่ยถอดไอ้ตัวยึดกรองวีโก้เมื่อวานหาตั้งนานไม่เสียค่าโง่มาหลายปี ถอดง่ายๆเอง ตั้งหลายคันนะถอดไม่ออกทีนี้ได้สูตรแล้วเอามือกดเลยกดแรงๆ อีก
โอ้ไม่ไป
มีตัวล่างอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้คลาย ตัวนู้นอ่ะข้างนู้นอ่ะ
ตัวไหน
มีอีกตัวหนึ่งอยู่น็อตไม่รู้ตัวไหน
เนาะ
มีน็อตยึดตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่เนี่ย
เดี๋ยวไม่ไหน
ไม่ใช่นี่ตรงนี้มั้งตัวหนึ่ง
ปกติมันไม่น่าแน่นนะ
นี่น็อตนี่น็อตนี่มั้งไม่รู้
อ๋อนี่เบียร์
ไหน
เห็นไหมไหนอ่ะ
ไม่ใช่ตัวหน้าหรอกตัวหน้าใช่อยู่
มันต้องใช้บล็อก
นิดเดียว
เอาด้ามนะ
ถอดแกะออก สายพานนี้ สองตัว โอ้ติดเครื่องกระแทกเอาเลยก็ได้นี่ไม่ต้องเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกระแทกเอาเลย
เฮ้ยอย่าเลย
นะ เข้า ปุ๊ชออกแล้วครับพอ เอาสายพานออกมาดีหน่อยเดี๋ยวขาดอีกมันติดไอ้นู่นเลยมันติดไอ้เบอร์4อ่ะ เดี๋ยวพอออกแล้ว ต้องดึงตรงนี้ออกออกแล้วออกแล้ว พอต้องดึงตรงนี้ออกอย่าดึงนู้น ดึงนู้น นั่นแหละอย่างนั้นมันมีสูตรของมันอยู่ ตัวล่างก็ได้โอเคออก ต้องดึงตรงนี้ออกก่อนนะไม่งั้นออกยาก อันนี้ก็ถอดน็อตนี้ตัวหนึ่งถอดไป สี่เนาะ ต้องต่อยาวๆหน่อยโดนท่อเอขาดอีก จับสองมือแม่โดนท่อกาดขาดอีก ออกแล้วออกแล้วแค่นั้นแหละ
มันจะต้องล่างด้วยหรือเปล่า
ล่างสองตัวเบอร์ 14เป็นข้างนู่นนะนู่นน่ะสองตัวมีสองตัวข้างละตัว
โจ้ย
มีเป็นข้าง
อย่างนี้เลยบอก
เออนั่นแหละมีสองตัว อันนี้ถอดนี่ออกเลยเนี่ยมันเกะกะ เนี่ยถอดไม่ออกเลยมันจะได้เลื่อนได้ ถอดอีกตัวหนึ่งนู่นน่ะข้างล่าง
เนี่ย
ไม่ตัวข้างใน นั่นแหละ ต้องเอาแหวนข้างบล็อกไม่เข้าไม่ถึงอ่ะถึงไหม ถึงเหรอ ถึงไหม ไหนจับได้ดึงให้ จับมานี่เดี๋ยวดึงให้ นี่ด้ามใส่มันเข้าดิ
เดี๋ยว
เขายังเข้าแล้วสั่งมา
ทำไมมันเหมือนมันไม่เข้าอ่ะ
มันติด เอ้ยมันรวมมันรวมมันรวมรวมแล้วพอไม่ได้ขัน
ออกแล้วนี่
ตัวแรกอยู่ เอามือกดลงไปกดสายพานนี่ ไปแล้วนะเออพอแล้ว ต้องถอดไอ้นู่นก่อนนู่นถอดไอ้ปั๊มน้ำอ่ะเอองั้นอ่ะมันมีสูตรของมันอยู่นั่นแหละ ถอดแก๊กเดียวก่อนแล้วก็หมุนทางนี้ออกแก๊กหนึ่งเนี่ยแก๊กเนี่ยไอ้แก๊กไดชาร์จอ่ะ ดันอย่างนี้ไปข้างในไว้ เอออย่างนั้นอ่ะหมุนอย่างเงี้ย สองมือแม่
ไปนี่อีกไหมนี่
ไม่ออกทีละสายดิ เออแล้วก็ออกปั๊มน้ำ เออแล้วออกปั๊มน้ำก่อนมันจะออกง่ายเอองี้ได้อยู่
นะ
เออต้องลงไปข้างล่างออกง่ายกว่าเนาะ
เดี๋ยวพี่เอ๋
เบอร์ 22ไอ้ปั๊มน้ำต้องถอดหรือเปล่าวะไม่ถอดมันติดหรือเปล่าตอนถอดไม่รู้ เอาเบอร์ 22ถอดสายพานแอร์ก่อน
ถอดตัวนี้ใช่ไหม
ถอดไปเบอร์ 22แล้วก็เบอร์ 10ตัวยาวถอดสายพานแอร์ครับ ถอดโอเวอร์ ว่าเด็กพวกนี้ทนจริงๆนะ ใช้งานมาแม่ง20 กว่าปีไม่เสียโอ้ยอมเลยดูเลย ยี่ห้ออื่นพังหมดแล้วของนิสสันไม่เสียวะ สองมือจับแน่นๆเลย อิช อีกนิดนึงอิชอีกนิดนึงพอเบอร์ 10เนี่ยถอดเบอร์ 10เนี่ยเอาข้อต่อยาวเสียบข้างบน ถ้าไม่มีก็แหวนข้างเอา เอา35ลูกค้าหายหมด ไม่เมื่อกี้ถูกแล้ว นั่นแหละ ไม่ได้
เอาไม่ได้เนี่ยมันต้องไปต่อ
แม่ดันสายพานโอ้ดันไอ้นู่นไปนู่นดิดันเข้ามาไอ้ไดชาร์จอ่ะ
เออใช่
เอาอะไรงัดเลย พอถึงแล้วแค่นั้นแหละ
12
เบอร์ 10
12
12อ๋อ12มีเดี๋ยวเขาทำสำเร็จไว้นี่ อยู่ฝั่งนู้นอ่ะอยู่ที่เดียวกันอ่ะ12ตัวสีดำอ่ะพ่นสีดำอ่ะ ไม่อีกตัวหนึ่งเนี่ยพ่นสีดำติดกันเนี่ยนี่เนี่ย
เนี่ยนะ
เออมานั่นแหละ
ทำไมมันนิดเดียวอ่ะ
กันเฮ้ยเขาออกแบบไว้โดยเฉพาะไว้ทำงานแค่นี้แหละไหนดูก่อนพี่แจก่อน นี่แหละเขาต่อไว้เพื่อจะทำวีโก้โดยเฉพาะ เห็นแล้วเห็นไหมง่ายเดี๋ยวนี้ เอาไปทำงานอย่างอื่นไม่ได้นะได้แค่นี้ <laughs> หน้าที่มีแค่นี้ แล้วเชื่อมไม่ตรงด้วยเห็นไหม ไม่ใช่เขาเชื่อมผิดนะเขาตั้งใจ ไหนเอามาดูดินี่เนี่ยเขาเชื่อมไม่ให้ตรงนะ ไม่ใช่เชื่อมผิดนะตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อจะได้เข้าได้อย่างเงี้ยเอียงไม่ชน แล้วก็ยกออกอ่ะหมุนแล้วก็ยกออก มันจะหมุนได้อยู่หมุนแล้วก็ยกออกหมุนแล้วก็ยกออกมันเหมือนไม่ work แต่ work พอแล้วออกแล้ว ไม่หมุนตัวบนเนี่ยตัวเนี้ยตัวตั้งเอ หมุนตัวตั้งไอ้สายพานตัวบนเนี่ย ให้ถอดตัวบนเลย
ไม่มันยาวอยู่นะน็อตเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
พอ ไม่หมุนทีเดียวออกแล้วหมุนเอามือหมุนเลย ไม่หมุนตัวนี้อย่าหมุนเอ หมุนไอ้ตัวน้อยตัวน้อยเนี่ย
เดี๋ยว
นั่นแหละหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วจะออกอยู่ ออกไหม ไม่ออกก็ถอดแม่ง22มาทั้งชุดเลย
อ๋อมันน็อตได้อีกนะตอนนี้
ได้อยู่ยาวอยู่ โอ้เป็นพวกนี้เราเบื่อหน่ายอ่ะ ไอ้นี่ต้องถอดออกวะเหรอ ปั๊มน้ำอ่ะถอดออกอ่ะถ้าไม่ถอดออกเอาอันนี้ออกไม่ได้ติด
เอาอะไร
ถ้าไม่ถอดปั๊มน้ำเอาลูกบล็อกล้วงแล้วมันชนไหม เนี่ยมันตีลูกบล็อกมันหมุนลูกบล็อกไม่ได้ไง ถ้าไม่ถอดปั๊มน้ำออก
เอาลูกบล็อกมันอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอช่วงจังหวะนี้ยังไงไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงเดี๋ยวไปเอาลูกบล็อกมาดูก่อน ไอ้ติดอยู่